สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ roundone channel YouTube ที่จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวมันหมัดมวยนะครับ อี พี นี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูผลการชกระหว่างโรมัน กอนซาเลซกับทางฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนซเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ศึกมวยโลกบิ๊กไฟท์ในการชกนอกรอบพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์กำหนด สิบสอง ยก ระหว่างโรมัน ช็อกโกลาติโต้ กอนซาเลซ อดีตแชมป์โลก สี่ รุ่นวัย สามสิบสี่ ปีชาวนิคารากัว กับฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนซ อดีตแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี ชาวเม็กซิกันวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ปาชินกาอารีนาในเมืองซานติอาโกรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา โดยแต่เดิมโรมัน กอนซาเลซจะต้องชกล้างตาภาคที่ สาม กับฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าคู่ปรับเก่าชาวเม็กซิโก เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมปีที่แล้ว แต่เนื่องจากกอนซาเลซติดโควิด ต้องเลื่อนการชกมาเป็นช่วงต้นปีทว่าก่อนชกไม่นานเอสตราด้าก็แจ้งถอน โดยอ้างว่าสภาพร่างกายไม่พร้อม คาดว่าน่าจะเป็นผลจากการที่เคยติดเชื้อโควิดเมื่อช่วงต้นปีก่อน ทำให้เอ็ดดี้ เฮิร์นโปรโมเตอร์แห่งแมชรูมต้องเปลี่ยนคู่ชก ดันเอาฮูลิโอ ซีซาร์ มาร์ติเนซแชมป์โลกในรุ่นฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี ชาวเม็กซิโก ขึ้นมาเป็นคู่ชกแทนในไฟต์นี้ โดยการชั่งน้ำหนักตัวก่อนการชกเมื่อวันที่ สี่ มีนาคมที่ผ่านมา ปรากฏว่าโรมัน กอนซาเลซชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ปอนด์ ต่ำกว่าพิกัด ศูนย์จุดสอง ปอนด์ ขณะที่มาร์ติเนซชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ปอนด์ เกินพิกัดไป หนึ่งจุดสี่ ปอนด์ โดยนักชกเม็กซิโกลดน้ำหนักไม่ได้ ยอมให้หักค่าตัวไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยค่าตัวของมาร์ติเนซในไฟต์นี้ได้ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ ตัดไป ห้าหมื่น ดอลลาร์ เหลือ สองแสน ดอลลาร์ถ้วน โดยเงินค่าปรับ ห้าหมื่น ดอลลาร์ แบ่งครึ่ง จ่ายเป็นค่าปรับให้คณะกรรมการการกีฬาของรัฐเนวาดา สองหมื่นห้าพัน และไปบวกเพิ่มให้กับกอนซาเลซ สองหมื่นห้าพัน ทำให้กอนซาเลซที่เดิมได้ค่าตัว เจ็ดแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ได้เพิ่มเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์เลยทีเดียว นอกจากนี้ในไฟต์นี้ทางสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ยังได้จัดทำเข็มขัด ดับเบิลยู บี ซี Diamond ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทมอบให้กับผู้ชนะในไฟต์นี้ แต่เนื่องจากมาร์ติเนซทำหนัก หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ไม่ได้ จึงเป็นกอนซาเลซที่จะได้คนเดียวถ้าเป็นผู้ชนะ แต่หากมาร์ติเนซชนะก็จะไม่ได้เข็มขัด โดยเกมการชกทั้งคู่เป็นมวยขวาเหมือนกัน รูปร่างใกล้เคียง กอนซาเลซได้ลอยเล็กน้อยสูงกว่า หนึ่ง นิ้ว แต่ช่วงชกเท่ากัน หกสิบสี่ นิ้ว อดีตแชมป์โลกชาวนิคารากัวชกอย่างรัดกุม ยกการ์ดสูง ดักออกหมัดแย็บได้อย่างจะแจ้ง มาร์ติเนซพยายามชกแบบชวนทะเลาะ แต่จังหวะเป็นรอง กอนซาเลซใช้เชิงชกที่เหนือกว่า ออกหมัดเข้าเป้าได้อย่างต่อเนื่อง นักชกเม็กซิกันพยายามเบียดวงในแต่เข้าไม่ติด ยิ่งมากยกยิ่งเป็นกอนซาเลซที่แสดงให้เห็นถึงคลาสมวยที่เหนือกว่าแต่ก็ยังหาจังหวะปล่อยหมัดเด็ดๆกล่อมมาร์ติเนซลงไปนอนไม่ได้ ขณะที่นักชกจังโก้ยิ่งเดินยิ่งโดน แต่ก็ไม่มีทางเลือก ต้องเดินหน้าเข้าหา แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ครบ สิบสอง ยกกรรมการรวมคะแนน ให้กอนซาเลซเป็นฝ่ายชนะไปอย่างเป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยสิบ กอนซาเลซเพิ่มสถิติการชกเป็นชนะ ห้าสิบเอ็ด น็อก สี่สิบเอ็ด แพ้ สาม ขณะที่มาร์ติเนซแพ้เป็นครั้งที่สองในรอบ เจ็ด ปี หลังจากที่ก่อนหน้านี้ชนะมา สิบแปด ครั้งเป็นการน็อกเอาท์ สิบสี่ ครั้ง หลังการชกกอนซาเลซได้เผยว่า ผมหวังว่าการชกของผมในวันนี้จะสร้างความสุขให้กับแฟนมวยทุกๆคนได้ในค่ำคืนนี้ ขอพระเจ้าประทานพรให้กับทุกๆคน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่พระเจ้าประทานชัยชนะให้กับผม ผมหวังว่าจะได้ชิงแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งในเร็ววันนี้ ตอนนี้ผมยังไม่ได้คิดเรื่องแขวนนวมอย่างจริงจัง บางทีผมอาจจะขึ้นชกอีกสัก สองถึงสาม ไฟต์สำหรับวันนี้ผมขึ้นเวทีด้วยสภาพร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมมาก และรู้สึกดีใจที่ได้เห็นแฟนมวยจำนวนมากเข้ามาชมในเวทีคืนนี้อย่างมีความสุขด้วย นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังถามถึงอนาคตในไฟต์ต่อไป เหมือนมีสิ่งที่คุณคาใจอยู่ ทั้งการแพ้น็อกให้กับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น หรือการแพ้คะแนนฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้าแบบค้านสายตาเมื่อปีก่อน คุณอยากจะชกล้างตากับทั้งสองคนนี้หรือไม่ เพราะตอนนี้คุณก็อายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว โดยยอดมวยชาวนิคารากัวกล่าวว่า ทุกคนต่างเห็นเหมือนกันว่าในไฟต์กับเอสตราด้าที่ผ่านมา จริงๆแล้วผมคือผู้ชนะ ผมยอมรับอยู่คนเดียวที่เอาชนะผมได้อย่างแท้จริง ก็คือศรีสะเกษนักชกไทยเท่านั้น จริงๆแล้วผมอยากจะสางความคาใจนี้เหมือนกัน แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นกับการตัดสินใจของทีมงานอีกครั้ง ผมพร้อมที่จะชกกับใครก็ได้ แต่คนที่จะตัดสินใจในเรื่องนี้ก็คือมิสเตอร์อากิฮิโกะฮอนด้านายใหญ่ของไทเก้นโปรโมชั่นเพียงคนเดียวเท่านั้น วันนี้ผมมีความสุขมาก สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณครอบครัวของผม และแฟนมวยชาวนิคารากัวทุกคน ที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอด ขอให้พระเจ้าคุ้มครองทุกๆคน ขณะที่เอ็ดดี้ เฮิร์นโปรโมเตอร์ผู้จัด เผยถึงฟอร์มการชกของกอนซาเลซในไฟต์นี้ และเป้าหมายต่อไปของนักชกนิคารากัวว่า ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณแฟนๆมวยในซานติอาโกทุกคนที่เข้ามาชมศึกในคืนนี้อย่างมาก สำหรับโรมัน ผมว่าเขาฟอร์มดีมากทีเดียว สมกับเป็นนักชกที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์ระดับตำนานคนหนึ่ง เขาเตรียมตัวมาดีมากในไฟต์นี้ และเมื่อชกจริง เขาก็ชกได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ส่วนมาร์ติเนซนั้น เขาเองรู้ตัวล่วงหน้าว่าจะต้องมาชกในไฟต์นี้เพียงแค่ หก สัปดาห์เท่านั้น แต่ทุกๆคนก็เห็นแล้วว่าความแตกต่างระหว่างแชมป์โลกที่ดีกับยอดมวยระดับตำนานนั้นเป็นอย่างไร ส่วนไฟต์ต่อไปความจริงผมอยากที่จะจัดเขาเจอกับเอสตราด้า ซึ่งจริงๆแล้วเขาน่าจะมาชมการชกในไฟต์นี้ที่เวทีด้วย ตอนนี้ผมกำลังหาสังเวียนที่จะจัดเอสตราด้าพบกับโจชัวฟรังโก และสตาร์ดวงใหม่อย่างเจสซี่โรดริเกซที่จะป้องกันตำแหน่งไฟต์บังคับกับศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นในเร็วนี้ วันนี้ช็อกโกลาติโต้ก็กลับมาอยู่แถวหน้าของรุ่นนี้ได้อีกครั้ง ผมเองก็พร้อมที่จัดเขาเจอกับเอสตราด้าเป็นครั้งที่สาม รวมทั้งเจอกับเจสซี่โรดริเกซด้วยเช่นกัน ส่วนฟอร์มของมาร์ติเนซในไฟต์นี้ ยอดโปรโมเตอร์ชาวอังกฤษเผยว่า วันนี้มาร์ติเนซใจสู้มาก เขาไม่ยอมแพ้ง่ายๆเลย เพียงแต่เขาไม่สมบูรณ์พร้อมมากพอในการที่จะขึ้นมาต่อสู้กับนักชกชั้นดีอย่างช็อกโกลาติโต้อีกอย่างเขาตัวเล็กไปหน่อยสำหรับรุ่นนี้ ผมคิดว่าจะให้เขากลับไปชกในรุ่นฟลายเวทอีกครั้ง อาจจะเป็นการป้องกันตำแหน่งไฟต์บังคับกับคริสโตเฟอร์โรซาเลส กอนซาเลส รองแชมป์โลกอันดับหนึ่งชาวนิคารากัว หรือล้มแชมป์โลกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ กับซอนนี่ เอ็ดเวิร์ด แชมป์โลก ไอ บี เอฟ รุ่นเดียวกันชาวอังกฤษก็ได้ และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของโรมัน กอนซาเลซ ที่กลับมาพิสูจน์ตัวเองได้อีกครั้ง ว่าเขายังเป็นยอดมวยแถวหน้าในรุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์อยู่เช่นเดิม และพร้อมที่จะชกล้างตากับทั้งฮวน ฟรานซิสโก เอสตราด้า และศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น หรือจะเป็นแชมป์โลกดาวรุ่งอย่างเจสซี่ โรดริเกซ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าในเส้นทางของศึกซุปเปอร์ฟลายในปี สองพัน พันยี่สิบสอง จะมีความเคลื่อนไหวต่อไปอย่างไรบ้าง ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่อง roundone ไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยดีๆแบบนี้สำหรับ อี พี นี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ